เงินที่ยืมไว้ ฮะ ฮะ
ไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนดีเลยค่ะ ระหว่างคุณเจ้าหนี้หรือว่าคุณลูกหนี้นะคะ
หมดกระปุก
ทำงานมาทั้งชีวิตมีแค่นี้
หนึ่งอัน มีแค่หนึ่งอัน
หนึ่ง
มีแค่หนึ่งอัน
หนึ่ง
เกลมีแบงค์สีเขียวแค่หนึ่งอันแต่ก็ให้มอสหมดเลยนะ เกลรักมอสมากๆค่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีดราม่านะคะ น้องเกลยืมเงินเพื่อนมอสไปหกสิบบาท ก็ไม่รู้ว่าคืนกันหมดสิ้นหรือยัง และครั้งนี้นะคะ ก็ถึงคราเพื่อนมอสนะคะ เห็นเพื่อนเกลทำงานเยอะ คิดว่าคงมีเงินนะคะ เลยมาขอยืมเงินไปซื้อกางเกงค่ะ
อันนี้เหรอ
อืม
ตายละ แล้วมันจะพอซื้อกางเกงไหมล่ะเกล พอไหมเนี่ย
มันไม่เหลือเงินแล้ว
แล้วตอนแล้วมันมีแบงค์สีเทาอยู่แล้วหายไปไหนแล้วล่ะ
ไม่รู้
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ เสียงมอสดูสิ้นหวังจริงๆค่ะ ดูหมดหวังกับเพื่อนเกลแล้ว เพื่อนเกลทำงานมาทั้งชีวิต มีเงินอยู่ยี่สิบบาท หนึ่งใบด้วยนะคะ หนึ่งใบถ้วน
ไหนอุ้ยนี่ ใช่ปะ
ใช่
ทอนเลยจ้ะ เงินที่ยืมไว้ ฮะ ฮะ
หมดกระปุก
ทำงานมาทั้งชีวิตมีแค่นี้
หนึ่งอัน มีแค่หนึ่งอัน
หนึ่งอันนี้เหรอ
อืม
ตายละ แล้วมันจะพอซื้อกางเกงไหมล่ะเกล พอไหมเนี่ย
มันไม่เหลือเงินแล้ว
แล้วตอนแล้วมันมีแบงค์สีเทาอยู่แล้วหายไปไหนแล้วล่ะ
ไม่รู้
โอ้ มันไม่น่าพอเกล มัน มันซื้อกางเกงไม่ได้อะตัวอันเนี้ย
เอาไปก่อนนะ เอาไปก่อนนะ
โมเมนต์และความน่ารักเครดิต by พี่มอสเพื่อนเกลนะคะ น่ารักมากๆเลย เวลาพี่มอสกับน้องเกลอยู่ด้วยกัน ก็จะมีโมเมนต์สุดน่ารักอย่างนี้ มาฝากพี่ๆ เอฟ ซี ตลอดตลอดเลยนะคะ
เราจะมา เราจะมาเอาเพิ่มได้อีกตอนไหนคะ ไม่เป็นไรงั้นน้องน้องเก็บไว้เถอะ อืม เก็บไว้เถอะ
แล้วกางเกงหมดจะยังไงอ่ะ
เดี๋ยวหมอไปทำงานเก็บเงินซื้อเอาก็ได้จ้ะ
มันมีแค่อันเดียวแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร น้องเก็บไว้นะ
ถ้าคุณมาหาเงิน
น้องเก็บไว้นะอันเนี้ย
เกลถ้าคุณมาเอาเงินเกลเกลจะทำยังไงอ่ะ
เกลบอกว่าเกลมีแค่นี้ละจ้าพูดลองพูดดิเกลมีแค่นี้ละจ้าลองพูดเลย
เจ้าไม่แค่นี้แหละจ้า
โอเคเกลมีแค่นี้ละจ้าลองพูดเลย
เจ้าไม่แค่นี้แหละจ้า
โอเค ไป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 